Grain นะครับ ก็จะมีคนอยู่ในนี้เป็นที่ <laughs> อยู่ใน SME ตีแตกนะครับ ก็ Diamond Grain ก็เป็น สองคนน่ารักนะครับ ก็ชื่ออูนกับแพ็คอายุไม่เยอะนะฮะ ก็มาคุยกัน อันนี้ท่านอาจจะไม่ได้รู้แบบ background จริง ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ผมเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็ค่อนข้างกล้าแล้ว ก็ฉลาดนะครับ ก็สองคนนี้ก็มาคุยกันในทีมกับเรานะครับ เพราะว่า เราก็เขาเป็นคน nice มากแล้วก็โอเคฮะได้ได้งั้นคุยกัน ก็มาคุยกันนานมากนะครับ ตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อว่า Airy Bakery Airy Bakery นะฮะ หน้าตา product เขาเป็นประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับพวกแบบ เอาธัญพืชมา หลาย ๆ อันทำคล้าย ๆ กับเป็นแครกเกอร์คุกกี้อะไรก็แล้วแต่นะครับบิสกิตประมาณนั้นนะครับ แต่จะเห็น texture แบบเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนชื่อ Airy Bakery ก็ไปนั่งคุยกันว่า เฮ้ยทำไมมันชื่อนี้ ชื่อนี้เพราะว่าเขาเป็นคนเกิดเดือนเมษานะครับ Airy Bakery ก็คือเบเกอรี่ของคนเกิดเดือนเมษาคือเจ้าของผู้หญิงคุณอูนเนี่ยนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนชื่อ เพราะว่า พอบอกว่า Airy Bakery มันเหมือนเบเกอรี่ทุก ๆ เจ้าที่มันเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งก็อะไรก็ไม่รู้เบเกอรี่ซึ่งเราก็จำไม่ได้นะครับ เราก็เลยช่วยกันคิดชื่อใหม่ช่วยกันนะครับ ระหว่างทีมงานของ Diamond Grain กับเราก็ช่วยกันคิดชื่อ ก็จะมีชื่อหมูมันมีมากมายนะครับ ที่มันอยู่เป็น background ข้างหลังเบลอๆนิดนึง แต่ผมก็ แล้วก็จะมีชื่อที่ถูกเลือกไปเลือกมาสุดท้ายกลายเป็น Diamond Grain นะครับ พอ Diamond Grain เสร็จสรุปว่าจะเป็นชื่อนี้ปุ๊บเราก็เริ่มทำโลโก้ว่าโอเคโลโก้ ผมเอาแบบ simple เงี้ยแหละ แล้วก็ มีtagline คร่าวๆว่าอาจจะไม่ได้มีคุณค่าเพียงใดธัญพืชที่เราคัดสรรมาก็มีคุณภาพ คุณค่าเพียงนั้นนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็ระหว่างทางเขาก็เริ่มขายของไปก่อน เขาก็เก่งมากตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะสร้าง category code category code คือ เวลาไปใน category เนี้ย โค้ดของมันที่เขาส่วนมากเขาเป็นอ่ะคืออะไร อย่างเช่น Diamond Grain เนี่ย category code คือเอ้ยไม่ใช่ Diamond Grain Granola category code คือเวลาเดินเข้าไปใน shelf ห้างสรรพสินค้าก็จะเจอเป็นกล่อง เจอเป็นซอง กล่องซอง กล่องซอง แต่เขาสร้าง category code ใหม่คือเป็น tray แล้วเป็น single serve คือกินแบบทีเดียวนะครับ พอขายไปปุ๊บเขาก็มีความสามารถในการทำออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ยอดก็ดีขึ้นติดตลาด พอติดไปติดมาถึงจุดจุดหนึ่งก็ คนก็ เริ่ม อยากจะ รวยแบบเขาบ้างนะครับก็เริ่มทำตามพอทำตามปุ๊บเนี่ยมันมาอยู่ตรงที่ว่าพอทำตาม แล้วความแตกต่างจากตรงนี้มันไม่มีเพราะมันแค่สกรีนไปสีเดียวเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มทำ visual identity แล้วว่าเฮ้ย มันควรจะต้องเป็นอะไรนะครับ เนี่ยครับปัญหาคืออย่างที่ผมบอกคือ visual identity ไม่มีครับ color ก็ไม่มีเปิดก็ยากอันนี้ก็โรงงานอันที่3คงจะเป็นหน้าที่โรงงานนะครับ เราก็เลยสร้าง miniature คือตัวมนุษย์จิ๋วตัวเล็กๆมาใส่ใจในการทำไอ้พวก grain ต่างๆนะครับมาเหมือนกับเรามีพี่ใหญ่ก็คือคุณอูนกับ คุณแพ็คเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็มีลูกน้องตัวเล็กๆมาทำเพราะว่าธัญพืชมันเป็นสิ่งที่ขนาดเล็กเราก็มาร่วมประดิษฐ์ประดอยการสร้างขึ้นมาเป็น Product นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำ เนี่ยครับพอมันเป็น tray ปุ๊บมันก็จะมีไอ้มนุษย์ตัวจิ๋วนะครับมาเล่นสนุกนู่นนี่นั่นมันถูกใช้ไปในยูนิฟอร์มของบริษัทนะครับ มันถูกใช้ไปในการถ่ายรูปเห็นไหมทุกคนก็จะเริ่มมีการถ่ายรูปเอาตัวเล็กๆเนี่ยมาตั้งเป็นตุ๊กตาโดยอัตโนมัติเองเพราะว่าเราสร้าง identity ที่เป็น visual แล้วก็ visual เนี่ยมันไม่เหมือนกับปกติที่มันเป็นนะครับเนี่ยครับ มันมี logotype ก็คือโลโก้นี้มี visual identity ที่เป็น miniature มี color palette คืออะไร แล้วก็ typography คืออะไร subgraphic คืออะไร subgraphic คือกราฟิกที่มาเสริมกับตัวแบรนด์นะฮะแล้วก็มี product ที่เป็น photograph เป็นยังไงนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ทำของปีใหม่ พอของปีใหม่ก็แน่นอนครับก็อยู่ในนี้เพราะเราเซตระบบไปแล้วนะครับก็เอา subgraphic เนี่ยไปใช้ แล้วก็จะมีการบอกว่าโอเค เพชรอันนี้ทานแล้วคุณมีความหมายอะไรนิลมีความหมายอะไร โกเมนมีความหมายอะไรก็สร้างเรื่องราวกันเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์มันก็จะ ถูกยกระดับขึ้นแตกต่างจากแบรนด์ทั่วๆไปเพราะว่ามันมี character มันมี identity ที่มันชัดนะครับ